สวัสดีครับ วันนี้ร้าน PeeJun BIGBIKE มือสองจะมาทำการเปลี่ยนถ่ายของเหลว ให้กับรถลูกค้านะครับ คันนี้ก็ไฟแนนซ์อนุมัติวันพรุ่งนี้นะครับเตรียมรถวันนี้พรุ่งนี้ล้างแล้วก็นำรถไปโอนพร้อมให้คนส่งมารับรถให้ลูกไปให้ลูกค้านะครับ ก็คันนี้จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและกรองน้ำมันเครื่องนะครับอ่ามาชมก่อน หลังจากที่ไปซ่อม อ่าไฟส่องสว่างหน้าจอนะครับ เรียบร้อยนี่ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วก็โค้ดหายแล้วนะ เหตุเหตุจริงๆนะ ไม่เกี่ยวกับหน้าจอเลยนะ รู้ไหมที่โค้ดขึ้น ผมมาเช็คดู อ่าท้ายท้ายพับได้แต่งอ่ะ หนูกัดสายไฟครับ <laughs> หนูกัดสายไฟเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้ดู เนี่ยเนี่ยเนี่ยท้ายนี้ติดคันนี้มานะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ไหนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีอยู่นะ หนูกัดสายไฟอ่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม นี่ หนูกัดสายไฟนะเพื่อนดู นี่นี่ เรียบร้อย <laughs> จี้มันมันช็อตกันน่ะ มันเลยโค้ดมันเลยโชว์นะ <coughs> อ่า สาเหตุจริงๆนะ เพราะว่าเราไม่ได้ถอดใต้เบาะขนาดนั้นนะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะ ก็วิ่งมา สามพัน กิโลเดี๋ยวเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนนะครับ พร้อมกับกล่องน้ำมันเครื่องนะครับ ลูกค้ารอรับรถได้เลยนะ ก็ต้องขออภัยลูกค้าจริงๆนะครับ เพราะว่า เคสนี้คือ นานมากแล้วมาติดวันหยุดยาวอีกนะ และทีเนี้ยจะมาหยุดยาววันแม่อีก โอ้โห หยุดอะไรเยอะแยะมากมาย
ก็
เสร็จเสร็จสิ้นภารกิจนะคันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้ว ผมจะรีบทุกอย่างให้เลยนะอ่าอ่าสำหรับคันนี้นะครับก็ต้องขออภัยลูกค้าจริงๆนะครับช้าช้ามากไม่รู้จะทำยังไง ผมเห็นลูกค้าพิมพ์มาผม ผมแบบอ่าต้องขอต้องขอโทษจริงๆครับก็เดี๋ยวจะรีบให้ถึงที่สุดเลยผมจะพยายาม โอนให้เสร็จวันพรุ่งนี้นะ ผมคิดว่าถ้าไฟแนนซ์ไม่ผ่านผมจะจะฝากเรื่องไว้กับ ขนส่งก็คือจะตรวจรถไว้ก่อนแล้วเอารถส่งไปให้ลูกค้าเลยนะครับ เท่าที่ดูไฟแนนซ์บอกว่าผ่านแน่นอนนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปเซอร์วิสครับบ๊ายบาย